สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Jdoratube อีกครั้งนะครับ EP นี้นะครับผมก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยเรื่องหูฟังแปลภาษานะครับ ซึ่งเป็นหูฟังแปลภาษาที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ และหลายคนที่กำลังเรียนภาษา หลายคนที่กำลังทำงานเกี่ยวกับภาษา ไม่ว่าจะเป็นผม ไม่ว่าจะเป็น น้องๆที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ก็คงสนใจกับข่าวนี้มากๆเลยทีเดียวนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าผมเนี่ย ทำงานเกี่ยวกับภาษาโดยตรงมาเป็น 10 ปีแล้วนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมทำ Dictionary หรือพจนานุกรมออนไลน์ไทยญี่ปุ่นนะครับในชื่อ J-Doradic ซึ่งผมทำมามากกว่า 12 ปีแล้วนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยคลุกคลีอยู่กับ การใช้เทคโนโลยีในด้านการทำงานเพื่อลดกำแพงภาษานะครับ เพราะว่าผมทำพจนานุกรม โดย แอปพลิเคชันของผมเนี่ยหรือ dict ของผมเนี่ยมีการดึง API หรือการทำงานแปลภาษาจาก Google มา ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการแปลภาษาเป็นประโยคนะครับทำให้ผมเนี่ยมีความเข้าใจว่าในโลกอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการทำงานของการแปลภาษาเนี่ยมากมายทีเดียว และมีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมานานมากๆนะครับ เพราะว่าตัวผมก็ทำงานล่ามมาเกิน 10 ปี ก็ยังกังวลอยู่ว่าอาชีพของเราจะถูก disruption จากเทคโนโลยีเหล่านี้หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆเคยได้ฟังใน EP ก่อนนะครับ ที่ผมหยิบนะครับหนังสือเล่มหนึ่งที่เล่าถึงโลกในอนาคตปี 2030 ถึงปี 2050 นะครับ โดยเขียนโดยดร.โยอิจิ โอจิไอนะครับ ซึ่งเป็นด็อกเตอร์หนุ่มที่อัจฉริยะมากของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็ได้มีการทำนายไว้เช่นกันนะครับ ว่าในปี 2030 เนี่ยโลกนะครับของเราเนี่ยในยุคนั้นกำแพงด้านภาษาเนี่ยจะหายไปมากๆทีเดียว โดยมีเทคโนโลยีที่ใช้ AI นะครับเข้ามาช่วยแปลภาษาแบบ Real Time นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับข่าวที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับสำหรับเจ้าหูฟังแปลภาษา Timekettle จากสหรัฐอเมริกาครับ เรามาดูการทำงานของหูฟังตัวนี้นะครับ ซึ่งหูฟัง Timekettle ที่ทำหน้าที่แปลภาษานี้นะครับ มีการพัฒนาต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะฮะ แล้วก็มีการออกจำหน่ายมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับสำหรับตัวล่าสุดที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในบ้านเราตอนนี้นะฮะ ก็เป็นตัว Timekettle WT2H นะครับ ซึ่งว่ากันว่านะครับเป็นหูฟังแปลภาษานะครับรุ่นแรกของโลกที่มีฟังก์ชันการทำงานแบบล่ามพร้อม Real Time ได้เลยนะฮะ คือเรียกว่าพูดอะไรมาอีกฝั่งหนึ่งรู้เลย อีกฝั่งหนึ่งพูดอะไรมาฝั่งเราก็รู้เลยได้เช่นกันนะฮะ เป็นการทำงานแบบล่ามพร้อม Real Time ได้เลย โดยแปลภาษาได้มากถึง 40 ภาษาทั่วโลกนะครับ แล้วก็ รองรับสำเนียงได้ถึง 93 สำเนียงนะครับ โดยผู้ผลิตอ้างว่านะครับมีความแม่นยำมากสูงสุดถึง 95% เลยทีเดียวนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะตอนที่ใช้งานด้วยนะฮะทำให้มีความคลาดเคลื่อนได้นะครับ แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยจะมีความแม่นยำตั้งแต่ 80 ถึง 95% เลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะสื่อสารในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อถึงอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างชัดเจนเลยครับ โดย 85% ของภาษาที่ใช้อยู่ทั่วโลกณปัจจุบันนะครับ ก็รองรับอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่งเศส สเปน จีน และรัสเซียครับ แน่นอนนะครับว่าภาษาไทยก็มีอยู่ด้วยเช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับอาชีพล่ามอาชีพนักแปลในอนาคตพอสมควรเลยนะครับ กับเทคโนโลยี AI ที่กำลังจะเข้ามามากขึ้นต่อจากนี้นะครับ โดยผู้ผลิตเนี่ยชูจุดเด่นของสินค้าตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่สามารถแปลแบบล่ามพร้อมได้ คือพูดแล้วอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจได้ทันที อีกฝั่งหนึ่งพูดอะไรมา ฝั่งเราก็เข้าใจได้ทันทีเช่นกันนะครับ มีความแม่นยำสูงสุดถึง 95% ครับ จากนั้นนะครับมีความรวดเร็วในการแปลนะครับ โดยสามารถที่จะแปลภาษาได้หลังจากที่เราพูดออกไปแล้วเนี่ยลักษณะใกล้เคียงกับคำว่า real time เลยทีเดียว เพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยอ้างว่าใช้ระยะเวลาในการแปลเนี่ยแค่ 0.3 ถึง 0.5 วินาทีเท่านั้นนะครับ คือเรียกว่าไม่ถึง 1 วินาทีเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารเนี่ยไปถึงอีกฝั่งเลย ตรงนี้ต้องบอกตรงๆนะฮะในฐานะล่ามมืออาชีพมันแปลได้เร็วกว่าพวกเราด้วยซ้ำ <laughs> อีกทั้งนะครับยังสามารถรองรับการใช้งานได้สูงสุดถึง 6 คนนะฮะก็เรียกว่าเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่จะออกมาจากนี้ในโลกอนาคตนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะรองรับการทำงานแบบกลุ่ม หมายถึงอะไรนะฮะหมายถึงว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าเรามีการ meeting กลุ่มเล็กๆนะครับที่รองรับคนเนี่ยไม่เกิน 6 คนเนี่ยเจ้าเครื่องนี้ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าการทำงานล่ามจากนี้ไปนะฮะอาจจะลดบทบาทน้อยลงก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเวลามีการประชุมธุรกิจหรือว่าประชุมกลุ่มเล็กๆ ย่อยๆเนี่ยหลายๆ ครั้งล่ามก็จะได้รับโอกาสเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาแทนนะครับ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าอาชีพล่ามอาจจะถูกลดบทบาทน้อยลงในอนาคตได้นะครับ อีกทั้งนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมอ่านดูนะครับ ก็ยังค้นพบอีกว่ามีการใช้ได้อย่างยาวนานนะครับ โดยสามารถใช้ได้สูงสุดเนี่ยกว่า 10 ชั่วโมงเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องที่ไม่เทอะทะนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ค่อนข้างจะเล็กและเบาทำให้สามารถจะพกพาไปใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ ฟังถึงตรงนี้นะครับ ผมค่อนข้างรู้สึกว่าข้อดีเนี่ยมีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า การทำงานของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยตรงนี้เนี่ยจะทำให้การประชุมข้ามประเทศหรือว่าการสัมมนาออนไลน์ทางวิชาการต่างๆที่ปัจจุบันนี้มีกำแพงด้านภาษาจะลดลงนะครับนั่นหมายถึงว่าความรู้ต่างๆเนี่ยจะเข้าถึงคนทั่วโลกได้ง่ายขึ้นไปอีกนะฮะ ข้อดีเนี่ยผมเชื่อว่ามีมากแน่นอนนะครับส่วนข้อเสียก็อาจจะมีบ้างสำหรับคนที่ประกอบอาชีพที่ต้องใช้ภาษาโดยตรงนะครับอาจจะมีความต้องการ ในการจ้างงานเนี่ยลดลงก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้มีความเห็นยังไงมีความรู้สึกแบบไหนนะครับสำหรับพวกเราผู้เรียนภาษาก็ลองแลกเปลี่ยนกันดูนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับฟัง Jdoratube ครับใครมีคำถามใครมีความเห็นใครมีสิ่งที่อยากนำเสนอก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับฟัง Jdoratube ครับสวัสดีครับ